เจ็ดสิบสองพรรษามหากษัตริย์ พระจอมรัตน์จอมนรินทร์ปิ่นสยาม พระปกบ้านป้องเมืองรุ่งเรืองนาม เรื่องลือนามวชิรเกล้าเจ้าแผ่นดิน ทะสืบสานราชกิจบิตุราช ทะรักษาหลักชาติท่วนศาสตร์ศิลป์ ทะต่อยอดปณิธานพระนวมินทร์ ทะคลองธรรมนำธานินสิ้นอบาย พระชูยศทศมราชให้เกลิกก้อง เชิดพระเกียรติแซ่สองมิรู้หาย เทิดพระคุณด้วยภักดีมิมีคลาย ทูลถวายดวงแด่แด่ภูมิ รูปมหาชัยมงคลมิมนสมัย อาราธไทยเทวาทุกราศี ดลพระองค์เจริญลักษณ์ศักดิ์ทวี สืบจักรีทรงสวัสดิ์พิพัฒน์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า รองศาสตราจารย์ดรณัฐพงศ์จิตนิรัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยทักษิณ พร้อมคณะผู้บริหาร บุคลากรและนิสิตมหาวิทยาลัยทักษิณ